นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ชื่อแพทองธารชื่อคุณอุ๊งอิ๊ง แบบนี้ happy ไหมใครได้ใครเสียใคร win ใคร loss ครับ
ผมผมคิดว่าในทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความสำคัญที่ที่ต้องระลึกถึงเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นิดหนึ่งเพราะว่ามันมันมันน้อยครั้งนะแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในโลก ไม่ว่าไม่ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี หรือไม่ว่าคุณแพทองธารเหมาะที่จะเป็นนายกหรือไม่เนี่ย การที่มีนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกยึดอำนาจ นะเสร็จแล้ว สิบแปด ปีผ่านไปเนี่ยลูกสาวนะบุตรสาวของคนคนนั้นซึ่งถูกยึดอำนาจเนี่ย ได้กลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีผ่านการเลือกตั้งผมคิดว่าถ้าถ้าเอาเฉพาะประเด็นเนี้ยนะฮะแล้วไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้พูดถึงความความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นต่อพรรคการเมืองซึ่งชนะการเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งสำหรับผมสิ่งที่คุณเศรษฐาโดนโดนสอยเนี่ยที่ผมมองว่ามันมันไม่ค่อยแฟร์เนี่ย ผมคิดว่าเอาแค่ประเด็นนี้ผมคิดว่ามันเป็นเอาแค่ประเด็นนี้นะ มันเป็นชัยชนะ ของคนซึ่งโดนยึดอำนาจ
ครับ
ที่พอถึงวันนี้ผ่านไปสิบแปดปีเนี่ยลูกของตนเองได้กลับเข้าไปในทำเนียบ
ครับ
แล้วนั่งอยู่ในทำเนียบที่ตนเองเนี่ยเคยอยู่ แล้วโดนทหารเนี่ยไล่ออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้ มันก็เป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยในรูปแบบหนึ่ง ถ้าไม่ได้ดูรายละเอียด
ครับ
ถ้าแค่ดูแบบผิวเผินนะมันเหมือนกับว่า ทักษิณชนะแล้วฝ่ายซึ่งรัฐประหารที่ที่ลงมือในปี สี่เก้าและลงมือในปีห้าเจ็ดเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรซึ่งยั่งยืนในระยะยาว
อืม
ที่สามารถเอาชนะนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้
อืม
คุณโยนเขาออกจากตำแหน่งถึงเวลา คุณตั้งคณะตุลาการขึ้นมาและยุบพรรคของเขายุบไทยรักไทยนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วคุณยึดทรัพย์เขา สี่หมื่นหกพัน ล้าน ปรากฏว่าเวลาผ่านไปสิบแปดปีลูกเขาได้เป็นนายก ถ้าเอาแค่นี้ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะของทักษิณแต่ว่ามันเป็นการเสียเวลาประเทศชาติด้วย ที่ทำรัฐประหารไปตุลาการพิวัตรไปเดี๋ยวผมจะสรุปละ
ครับ
ตุลาการพิวัตรไปรัฐประหารไป เงินเขาคุณก็ยึด
อืม
ลูกสาวของเขาในวันซึ่งเงินเขาถูกยึด สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ย นั่งอยู่ในห้องที่มีการพิพากษาคดีแล้วผมยังจำใบหน้ารอยยิ้มของคุณอุ๊งอิ๊งในวันนั้นซึ่งไม่ใช่รอยยิ้ม มันเป็นสีหน้าซึ่งไม่พอใจ แต่ในวันนี้เขาได้เข้าไปในทำเนียบ นี่คือชัยชนะของทักษิณชินวัตร
ครับ
นะฮะแล้วผมคิดว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ ของฝ่ายซึ่งยึดอำนาจ ตั้งแต่ปีสี่เก้า นะฮะแต่ว่า นี่คือแค่บทที่หนึ่ง
ครับ
สำหรับผมมัน ถ้าไปดูในรายละเอียดมันไม่ใช่ชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตย
อืม
มันดูเหมือนว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเป็นชัยชนะของทักษิณชินวัตรในวันนี้ ถ้าถ้าคร่าวๆ
ครับ
ถ้าพูดถึงไอ้ความสำคัญทางประวัติศาสตร์เชื่อมกับเหตุการณ์ สิบแปด ปีที่แล้วนะครับถ้าไม่ได้ลงรายละเอียด
ครับ เพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งต้องระวังอะไรบ้างหลังจากนี้
แต่ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการไปไปเรียกคะแนนสงสารสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งเพราะว่าผมคิดว่าในสังคมตอนนี้เรามีอีกปัญหาหนึ่งซึ่งใหญ่กว่า
ครับ
มันเป็นหาปัญหานี้ก็คือความรู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำคืออย่างนี้ประเทศอื่นก็มีความเหลื่อมล้ำแต่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามีความเหลื่อมล้ำมากกว่าประเทศอื่น
อ่ะจริง
อันนี้ถ้าคุณไปดูดัชนีของอินเดียของรัสเซียของไทยของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วมันอาจจะสำหรับผมไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่
ครับ
ระหว่างรวยกับจนแต่ว่าในไทยมันเหมือนกับว่าโอกาสในการสร้างตนเองอ่ะมีฐานะดีขึ้นเขาเรียกว่า upward social mobility อะไรเงี้ยมันมีน้อยกว่าประเทศอื่น
อืม
ใช่ไหมฮะประเทศอื่นก็มีคนจนแต่ว่าคนจนในเมืองไทยมีโอกาสเติบโตไต่เต้าขึ้นมาเป็นบิ๊กเป็นอภิมหาเศรษฐีได้น้อยกว่า
อืม
ปัญหาสำหรับผมจากทั้งหมดนี้คือว่า คุณแพทองธารเนี่ยเติบโตขึ้นมาในครอบครัวซึ่งร่ำรวย
ครับ
เสร็จแล้วพอเข้ามาสู่งานการเมืองเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง
อืม
และสำหรับคนทั่วไปที่เขามองเนี่ยไม่ไม่ใช่ผมมองนะผมผมพูดแทนคนอื่นซึ่งเขามองว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ก็คือว่าคุณแพทองธารก้าวเข้ามาสำหรับผมคุณแพทองธารรอบนี้ควรจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วย
อืม ค่อยๆ step ขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
อืม
มันมีขั้นตอนในการฝึกงานซึ่งต้องเกิดขึ้นสำหรับลูกบิ๊กทุกคน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ลูกนักการเมืองคนไหนส่วนใหญ่จะเข้ามาเป็นสส ผู้ช่วยรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีเร็วหน่อย
ครับ
นะคุณดูคุณอนุทินคุณดูคุณวราวุธเสร็จแล้วถึงเวลาหลังจากนั้นสะสมบารมีแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็น เป็นหัวหน้าเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นสำหรับคนทั่วไปแน่นอนวันนี้เขามองว่าคุณแพทองธารได้เร็วเกิน
ก้าวกระโดดข้ามทุกอย่างเลย
อ่าเพราะเพราะว่าการพิสูจน์ตนเองเนี่ยมันต้องพิสูจน์ก่อนได้เป็นนายก
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยโพสต์ใน Facebook เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอำนาจมันสืบทอดอำนาจโดยสายเลือดไม่ได้ มันไม่ใช่เงินทอง
ครับ
มันเป็นเรื่องซึ่งคุณจะต้องพิสูจน์
อืม
ฝีฝีไม้ลายมือในการบริหารต่อบริวาร และในกรณีนี้ต่อประชาชน
อืม
และปัญหาใหญ่สำหรับคุณแพทองธารคือคุณจะต้องพิสูจน์ในเวลาที่สังคมมองไปแล้วว่าคุณได้ทั้งหมดนี้มาเพราะมีแต้มต่อเพราะเป็นลูกสาวคุณทักษิณ
อืม อืม
สังคมเขาเห็นถึงความเหลื่อมล้ำตรงนี้ แล้วมันมันซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำจริงที่มีอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ได้ shortcut ตรงนี้
ก็จะเป็น pressure
โตเร็วทางการเมืองเนี่ย ทำงานยิ่งยากขนาดแต่ละคนซึ่งโตในการเมืองแบบค่อยๆโตเนี่ยนะฮะถึงเวลาเนี่ย ก็พังได้
ครับ
มันเหมือนผมคุณมาถึงที่นี่วันแรกแล้วผมจับคุณนั่งอ่านข่าวเลย
อืม
คุณยังแล้วคุณยังไม่เคยออกทีวีแม้กระทั่งหนึ่งครั้งอ่ะ
อืม
โอกาสสูงมากที่คุณจะพัง
ครับ
เพราะฉะนั้น นี่คือนี่คือสิ่งที่ไม่ใช่ต้องระวังหรอกมันมันมันเป็นปัญหาการ โตเร็วขึ้นมาแล้วก็ได้พรรคที่ที่เป็นพรรคทายาทของพรรคของบิดาของตนเองเนี่ยมัน ในที่สุดสังคมจะมองด้วย ด้วยความรู้สึกว่า มันเป็นสิทธิพิเศษ
ครับ
แล้วในเมืองไทยอ่ะ เมื่อได้สิทธิพิเศษเนี่ยมันมันสร้าง ภาพปัญหาเชิงภาพลักษณ์ภาพพจน์
ความไม่พอใจของผู้คน
นะสร้างความไม่พอใจต่อผู้ผู้คนเยอะผมไม่ได้พูดว่าผมไม่พอใจ
ครับ แต่แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็ให้สัม
แต่ผมผมรู้ว่าคนไทยคิดอย่างนี้เยอะ
ครับแต่คุณอุ๊งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขามีทีมที่ดี คิดว่าทีมที่ดีจะช่วยเขาได้ไหม
ไม่ทีม ไม่ไม่ทีมที่ดีแต่ว่ามันก็เป็นการโตแบบ shortcut อะแหละ
ครับ
ซึ่งคนไทยทั้งประเทศก็เห็นเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลเลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะชนะการเลือกตั้งรอบหน้า
ครับ
คือมัน work against โอกาสที่คุณอุ๊งอิ๊งจะชนะการเลือกตั้งรอบหน้ามากเพราะคนมองว่าได้ shortcut
ครับ
ใช่ไหมคือคนไทยก็ไม่ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วในในเรื่องของ
ครับ
shortcut เพราะว่ามีมีฐานะดีหรืออะไรเนี่ยมัน
พูดง่ายว่าได้เปรียบคนอื่น
คือคือมันต้องมันต้องแก้เหมือนกันปมเนี้ย
ครับ
และอันนี้มันซ้ำเติมแผลเดิมของประเทศซึ่งประเทศเรามีความเหลื่อมล้ำเยอะอยู่แล้วด้วย